Turkish steel from Izmir born. Magazine fed air platform torn. fourteen inches, twelve gauge soul, semi-auto, I'm in control. Load it up, load it up now. Five or nine, I don't know how. Striker, yeah,
ปืนลูกซองระบบแมกกาซีนแบบนี้ถือเป็นพัฒนาการที่สำคัญจากปืนลูกซองแบบดั้งเดิมที่ต้องบรรจุกระสุนทีละนัด เพราะความสามารถในการเปลี่ยนแมกกาซีนได้อย่างรวดเร็วทำให้เหมาะกับการใช้งานของหน่วยงานทหารและตำรวจในสถานการณ์ที่ต้องการยิงต่อเนื่อง และการบรรจุกระสุนที่รวดเร็ว โดยเฉพาะอย่างเช่นในภารกิจควบคุมฝูงชนหรือการปฏิบัติการในพื้นที่จำกัดครับ Armed Stryker ผลิตโดยบริษัท Armed Guns จากเมืองอิสมีซึ่งเป็นมหานครฝั่งตะวันตกของประเทศตุรกีครับผลิตปืนลูกซองชนิดต่างๆมาเป็นเวลา ยี่สิบ ปี ซึ่งปัจจุบันมีกำลังการผลิตปืนลูกซองกว่า สามหมื่นห้าพัน กระบอกต่อปี และส่งขายในกว่า ห้าสิบ ประเทศทั่วโลก สำหรับ Armed Stryker อยู่ในสายการผลิตกลุ่ม Tactical ของ Armed Guns นะครับ ซึ่งมีให้เลือกทั้งแบบใช้แมกกาซีนทรง เอ อาร์ สิบห้า เอ เค Bullpup ปั๊ม และออโต้แบบดั้งเดิม โดยเน้นการผลิตปืนลูกซองที่ใช้ในภารกิจเชิงยุทธวิธี ออกแบบให้มีฟีเจอร์ที่พร้อมสำหรับเจ้าหน้าที่โดยเฉพาะไม่ว่าจะเป็นชุดพานท้ายปรับได้ มีรางพิคาทินนี่สำหรับติดตั้งอุปกรณ์เสริม เน้นความคล่องตัวในการใช้งานสูงครับ สิ่งแรกที่สังเกตเห็นได้ชัดเจนคือรูปทรงโครงสร้างแบบ เอ อาร์ Style ที่คุ้นตาสำหรับผู้ที่เคยใช้ปืนระบบ เอ อาร์ สิบห้า หรือ เอ็ม โฟร์ อยู่แล้วนะครับ การออกแบบด้ามจับและพานท้ายก็อยู่ในตำแหน่งที่ผู้ใช้งานปืนระบบ เอ อาร์ คุ้นเคย ซึ่งการออกแบบแบบนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของรูปลักษณ์เท่านั้น แต่ยังช่วยให้ผู้ใช้งานที่เคยชินกับปืนระบบ เอ อาร์ สามารถปรับตัวมาใช้ปืนกระบอกนี้ได้อย่างรวดเร็ว เพราะว่าคันบังคับต่างๆ เช่นปุ่มปลดแมกกาซีน คันปลดลูกเลื่อน และศูนย์จะอยู่ในตำแหน่งเดียวกัน ทำให้ผู้ใช้ที่คุ้นเคยกับระบบเหล่านี้ไม่ต้องปรับตัวเข้าหาปืนมากครับน้ำหนักของปืนอยู่ที่ประมาณ สามพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด กรัม ซึ่งถือว่ามาตรฐานสำหรับปืนลูกซองระบบแมกกาซีนที่มีชิ้นส่วนกลไกการทำงานด้านในเยอะกว่าปืนลูกซองแบบใช้หลอดบรรจุกระสุนครับ โครงปืนทำจากอลูมิเนียมอลลอยที่มีคุณสมบัติน้ำหนักเบา ทนทานต่อการกัดกร่อน ระบายความร้อนได้ดี และมีความแข็งแรง ชุบผิวอโนไดซ์สีดำเพื่อเพิ่มความทนทานให้กับตัวปืนอีกชั้นหนึ่ง เพื่อให้ดูแลรักษาง่าย โดยเฉพาะในการใช้งานภาคสนามครับ ส่วนที่น่าสนใจอีกอย่างคือมีการเจาะรูลดน้ำหนักบางส่วนของโครงปืน เพื่อรีดน้ำหนักส่วนเกินที่ไม่จำเป็นออกโดยไม่เสียความแข็งแรงของโครงปืนครับ ซึ่งเราจะพบได้บ่อยในปืนสมัยใหม่ โดยเฉพาะปืนที่ใช้งานทางยุทธวิธีที่ต้องการความเบาและคล่องตัวขนาดลำกล้องยาว สิบสี่ นิ้วกระบอกนี้ครับ ปืนกระบอกนี้เป็นระบบกึ่งอัตโนมัติแบบ Gas Operate นะครับ ถ้าเรามองผ่าน handguard เข้าไปจะเห็นชุดสปริงลูกสูบข้างในครับ ซึ่งเมื่อยิงแก๊สส่วนเกินจากการจุดระเบิดของกระสุนจะทำหน้าที่ดันลูกสูบให้เคลื่อนที่ถอยหลังเพื่อคัดปลอกกระสุน ซึ่งเป็นระบบที่มี recoil นุ่มนวลและยิงต่อเนื่องได้เร็วครับ มองจากทางปากลำกล้องนะครับจะเห็นว่ามีโช้คและสามารถเปลี่ยนโช้คได้ครับ ซึ่ง Armed Guns Stryker แถมโช้คขนาดต่างๆมาให้ถึง ห้า ขนาดครับ คือ Cylinder Improved Cylinder Modify Full และ Extra Full Choke ครอบคลุมทุกม่านกระสุนใช้งานได้หลากหลายตั้งแต่ระยะใกล้ถึงไกลและมาพร้อมกับประแจคันโช้คครับในส่วนของกระโจมมือนะครับออกแบบมาให้มีความเรียวบางแต่มีพื้นที่จับกว้างทำให้จับถนัดกระชับมือไม่เมื่อยแม้จะถือนานรูปทรงของกระโจมมือมีการเว้าโค้งบริเวณส่วนที่กำเพื่อช่วยให้จับถือได้กระชับขึ้นและที่สำคัญคือมีราง Picatinny ติดอยู่ทั้งสี่ด้านได้แก่ด้านบนด้านล่างและทั้งสองข้างนะครับทำให้เราสามารถติดอุปกรณ์เสริมได้หลากหลายเช่นไฟฉายเลเซอร์กริปมือหรือขาทรายตามความต้องการของผู้ใช้ซึ่งการมีรางติดอุปกรณ์ทั้งสี่ด้านทำให้ Stryker เป็นแพลตฟอร์มที่ปรับแต่งได้ง่ายเหมาะกับผู้ใช้งานที่ต้องการเพิ่มอุปกรณ์เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้งานครับสำหรับศูนย์หน้าและศูนย์หลังจะเป็นแบบพับได้ทำจากพลาสติกเกรดสูงที่มีความทนทานและน้ำหนักเบาติดตั้งอยู่บนราง Picatinny ส่วนบนครับซึ่งศูนย์ปืนแบบพับได้นี้ออกแบบมาให้ใช้ร่วมกับอุปกรณ์ช่วยเล็งอย่างเช่นกล้องจุดแดงและเหมาะกับการใช้งานเป็นศูนย์สำรองนะครับในกรณีที่กล้องเล็งหลักไม่สามารถทำงานได้หรือว่าแบตเตอรี่หมดก็ยังคงมั่นใจได้ว่าสามารถเล็งยิงได้ในทุกสถานการณ์ครับและข้อดีอีกประการหนึ่งก็คือเราสามารถย้ายตำแหน่งศูนย์ได้ตามความต้องการของผู้ใช้งานเพื่อปรับระยะสายตาให้เหมาะกับการใช้งานของผู้ใช้แต่ละคนครับด้านหลังของพานท้ายจะมีแผ่นยางนิ่มสำหรับดูดซับแรง recoil ช่วยลดแรงกระแทกไหล่เมื่อยิงนะครับตัวพานท้ายเป็นแบบยืดหดได้สามารถปรับความยาวได้หลายระดับเพื่อให้เข้ากับสรีระของผู้ใช้งานที่แตกต่างกันหรือเพื่อใช้งานในสถานการณ์ต่างๆนะครับนอกจากนี้พานท้ายยังสามารถปรับความสูงของแก้มได้นะครับช่วยให้ผู้ใช้งานสามารถวางหน้าได้ในตำแหน่งที่เหมาะสมโดยเฉพาะเมื่อใช้กล้องเล็งที่มีความสูงเพิ่มขึ้นครับการมีพานท้ายที่ปรับได้ทำให้ Stryker เป็นปืนที่เหมาะกับผู้ใช้งานหลากหลายสรีระไม่ว่าจะเป็นสูงเตี้ยใหญ่เล็กก็สามารถปรับให้เข้ากับตัวเองได้อย่างสบายครับด้ามปืนทรง Pistol Grip นะครับมีร่องนิ้วให้จับทำให้กำปืนได้เต็มมือมั่นคงไม่ลื่นหลุดและมีลายกันลื่นเพื่อให้จับ grip ปืนได้แน่นแม้มือเปียกเหงื่อซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในสถานการณ์ที่ต้องใช้งานอย่างหนักครับคันรั้งลูกเลื่อนของ Stryker จะเป็นแบบขนาดใหญ่พิเศษนะครับแข็งแรงทนทานออกแบบมาให้ใช้งานได้ง่ายแม้สวมถุงมือหนาและสามารถถอดเปลี่ยนซ้ายขวาได้ครับเหมาะกับผู้ใช้งานทั้งซ้ายและขวารวมถึงสามารถดึงคันรั้งลูกเลื่อนได้หลายท่าในหลายสถานการณ์เช่นการป้อนกระสุนเข้ารังเพลิงเหตุติดขัดจากการแข่งขันหรือแม้แต่การตรวจเช็คกระสุนภายในรังเพลิงครับปุ่มปลดแมกกาซีนขนาดใหญ่พิเศษและอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมคล้ายกับปืนระบบ เอ อาร์ สิบห้า ครับใช้นิ้วชี้กดปุ่มเหมือนกันครับทำให้กดใช้งานได้สะดวกหาปุ่มง่ายโดยไม่ต้องมองหาและใช้งานได้แม้สวมถุงมือนะครับทำให้เปลี่ยนแมกกาซีนได้อย่างรวดเร็วรวมถึงมีบ่อแมกกาซีนขนาดใหญ่พิเศษติดตั้งมาให้เพื่อเพิ่มความแม่นยำในการเสียบแมกกาซีนเข้าตัวปืนอีกด้วยครับแมกกาซีนมาตรฐานของ Stryker ความจุ ห้า นัดบวกอีกหนึ่งนัดในรังเพลิงนะครับรวมเป็น ห้าบวกหนึ่ง นอกจากนี้ยังมีแม็กขนาด เก้า นัดที่สามารถหาซื้อเพิ่มเติมได้สำหรับผู้ที่ต้องการความจุเยอะขึ้นรวมเป็น เก้าบวกหนึ่ง นัดครับซึ่งแมกกาซีนเหล็กมีความแข็งแรงทนทานต่อการกระแทกและการใช้งานหนักไม่บิดงอและทำความสะอาดง่ายรวมถึงมีแม็กห้านัดแถมมาให้กับตัวปืนถึงสามอันครับและเมื่อยิงกระสุนจนหมดนะครับลูกเลื่อนจะถูกล็อกค้างไว้ครับซึ่งเป็นฟีเจอร์มาตรฐานของปืนระบบแมกกาซีนและปืน Stryker สามารถปลดลูกเลื่อนได้จากทั้งสองข้างของโครงปืนทำให้ผู้ใช้งานทั้งถนัดขวาและซ้ายสามารถกดเพื่อปลดลูกเลื่อนได้สะดวกโดยไม่ต้องปรับท่ายิงครับไกปืนทรงโค้งมนพอดีนิ้วนะครับหน้าไกเรียบไม่มี checker ชั่งน้ำหนักไกได้สิบปอนด์ reset สั้นนะครับจังหวะ reset มีเสียงชัดเจนซึ่งจังหวะ reset ไกที่สั้นนี้ช่วยให้ยิงต่อเนื่องได้ดีครับ unbox นะครับปืนมาในกระเป๋าพลาสติกแข็งสีดำบุฟองน้ำครับได้ปืนหนึ่งกระบอกแถมแมกกาซีนจุห้านัดสามอัน ชุดโช้คขนาดต่างๆพร้อมประแจ จุกอุดหู สายสะพาย และประแจขันแกนพานท้ายครับ จากการทดลองยิงนะครับ พบว่าปืนทำงานได้เรียบร้อยดี recoil นุ่มนวลเกิดจาก สอง ส่วนคือระบบการทำงานแบบ Gas Operate และน้ำหนักปืนที่ช่วยดูดซับแรง recoil ใช้ได้กับกระสุนลูกปราย ลูกบัค และลูกโดด ลำกล้องยาว สิบสี่ นิ้วทำให้มิติของตัวปืนไม่ยาวจนเก้งก้าง คล่องตัวดี โดยเฉพาะการวาดเป้าไปมาเมื่อมีเป้ามากกว่า หนึ่ง ตัว ไก recess สั้นยิงต่อเนื่องได้เร็วและสนุก ด้วยจุดเด่นเหล่านี้ทำให้ Armed Guns Stryker เป็นปืนลูกซองที่ใช้งานได้หลากหลายบริบท ตั้งแต่การป้องกันชีวิตและทรัพย์สินไปจนถึงเป็นอาวุธประจำตัวของเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจที่มีประสิทธิภาพ และมีฟีเจอร์การใช้งานให้มาอย่างครบครันครับ ขอขอบคุณ ปืนกฤษณะผู้ส่งทดสอบ บริษัทไทยอาร์มส์ บริษัทบูเลตมาสเตอร์ สนามยิงปืนภูมิไพลิน และสนามยิงปืนกองบัญชาการศึกษาสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และอย่าลืมกดติดตาม Subscribe ช่องรีวิวของผมไว้เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดรีวิวปืนดีๆที่น่าสนใจครับ